สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องป้องไป ทักทาย FC ของยายบนอันเป็นที่รักเลยคิดถึงสุผู้สุคนเด้อพี่น้อง ยายบนออกมาหยัง ยายบนมาทงหน้าพี่น้องมาทงหน้า หน้าคุณยายดี มาเอากิ่งชะอมหรือว่ามาเอากิ่งผักขาพี่น้อง จะเอาไปลองช้ำเบิงนะคะเพื่อว่ามันติดเนาะ กะ อยู่ใกล้ๆบ้านนี่ล่ะ หน้าคุณยายดีน้องสาวพอยายบุญถ้าผู้ใดเบิ่งกะสิเห็นประจำอยู่ดอกเนาะ เบิ่งหน้าเขาเล่าพี่น้องงามงาม ใบกองใบห่วงห่วงกองห่วงวัวรั่วอยู่ ห่วงเขามาโพดมาโพดพี่น้อง ห่วงกองห่วงโพดห่วงโพดแล้วเบิ่ง ห่วงเขาหนาลื่นตื้น คุณยายอันจักไรนาหน้าเนี่ยยาย หน้าจักไร ที่เฮ็ดเขาได้นี่หาไรเตี๋ย นะพี่น้อง ต่อไปพูนเป็นของตาอินแล้วเกี่ยวหรอตีนั่นน่ะ แล้วเลยเขาก็ขอบอก เบิ่งพี่น้อง เบิ่งคุณยายแล้วมันแห้งหลาย เบิ่งสวนผักแป้นแล้ว อันนี้ยังว่าเบิดไปแน่หรอเด้นี่เนาะยายเนาะ วังหันหลายหลายคักหลายแน่ หลายคักหลายแน่ผักแป้นแล้วนั่นเป็นป่าเป็นดงอยู่ว่าปันวันหญ้าเหี่ยวหมูคนนี้พี่น้อง ผักแป้น อันมีคนถามอยู่แต่ว่าคนขายหัวมันบ่ยายพะนะ
ขายโพด
ขายหัวผักแป้นแหม่
เอาละ
เออคันผู้ใดอยากได้สิบวกให้เขาเจ้าสั่งมาแล้วสิให้ยายหน่อยขุดส่งให้เขา พุ่นน่ะพุ่นน่ะพี่น้องเบิ่งดูพุ่นน่ะเป็นป่าเป็นดงอยู่พุ่นน่ะ
ขุดปลูกไหม
เออ พี่แม่แล้วเบิ่งเปียง พุ่นน่ะ ปาดไม้แล้วก็เอาขี้งัวมาใส่ด้วย เอาขี้งัวมาใส่ไหมเอาขี้แกบมาใส่ไหมบัดนี้โอ้ยขึ้นเอเล่ มีคนถามอยู่เตอจานบ้านเพิ่นขายหัวมันบ่ว่าซั่น เดี๋ยวอันคันมีคนทักมาเดี๋ยวสิบอกยายหน่อยเอาไป ให้เขาส่งที่อยู่มาให้ละให้ยายหน่อย
ไม่เซ่
เอาไปส่งเขา บ่ถ้าเอาส่งออนไลน์น่ะนะโลละเขาสิถามว่าโลละเท่าใดล่ะเขาก็คิดเอาค่าส่งพร้อม
ค่าส่งเขาเนี่ย
เออเขาไปส่งเคอรี่ให้เขาเอาเนี่ยเขาขุดเอาตั้งแต่หัวมันยังเสีย เนี่ยเขาขุดเอาแต่หัวมันยังเสียพี่น้องเนี่ย มันเป็นเงามันเป็นเงาเด้ เนี่ยมันเป็นเงาเขาขุดออกไปแล้วบัดนี้เวลาเขาไปปลูกเขาก็ตัดต้นมันออกจังสี่ตัดใบมันออกให้มันเหลือตั้งแต่เงาต้นมันจังสี่ เอาไปเฮ็ดพันธุ์ โอ้ยผัดพวกคนไทยเขาเจ้าก็มักกินอยู่เด้เขาเจ้าก็เอาไปผัดไอ้ เอาไปใส่ผัดไทย เออเขาเจ้าก็เอาไปใส่ผัดไทย เบิ่งในเปียงพุ่นน่ะเป็นป่าอยู่พุ่นน่ะพี่น้อง อันนี้ยังว่ามันเบิดแน่เลยนี่แล้วโลออกมาปลูกหอมปลูก กระเทียมนี่แต่กี้เป็นพืชไปเบิดเลยนี่ อัน มูนี่เป็นพืชไปเบิดเด้นี่แล้วมันโลออกเฮ็ดปลูก หอมปลูกกระเทียมน้ำ ผักแป้นน่ะมันปลูกง่ายมันบ่ตายง่ายเด้ ปลูกทีเดียวแล้วแล้วโลดเด้บำรุงเอาบัดนี้ พอต้นมันแก่เขาก็ตัดต้นมันออกแล้วเขาก็เอาฝุ่นเอาหยังใส่ให้มันน่ะมันก็ขึ้นใหม่อีก กินได้เบิดปี อยู่เกาหลีเนาะอยู่ไต้หวันเนาะเขาเจ้าเฮ็ดดื้อจะมางามแฮงงามโพดงามโพดเขาเจ้าคุ้มไว้นะพี่น้อง
ไปได้หน่อยตำมาเลย
เบิ่งนี่ ผู้ใดอยากได้ทักมาเด้อผู้ใดอยากได้พันธุ์มัน แต่ว่าใบมันบ่ส่งให้ดอกมันสิเน่า <laughs> ผู้ใดอยากได้หัวมันน่ะทักมาถ้าแม่นว่าขายเป็นหัวเป็นนั่นน่ะโลเท่าใดเอากาว่าหามี FC ต้องการเคยมีคนถามอยู่เด้
โอ้ยมีแต่ขาย หนุ่มลาไปโดนเหลือแต่เย็นแล้วก็ได้
ขายบ่ขายเหงามันแหมขายหัวมันแหม
เราขายเลยอยู่แต่เขามาซื้อที่
เออกะแมนอยู่อันนั้นไทบ้านเฮามาซื้อแต่ว่าอันนี้คือเฮาส่งทางออนไลน์เฮาก็ต้องตั้งราคา
ขายเป็น
ค่าเฮา ไปส่งค่าอันนั้นอันนี้
หัวมันกินเลยอยู่แบบเนี้ย
อันนั้นตัวก็ขุดแม่นอันนั้นมันก็เกิดใหม่เฮาตัดแล้วมันก็เกิดใหม่คือเก่า
พูดออกเอา หัวมันเนี่ยหมูเนี่ยมันแหละ
เนี่ยยังจะเห็นบ่ตัดออกแล้วมันก็ขึ้นสางหลังอีกคือเก่าเนี่ยพี่น้องเห็นบ่นี่นะ ก็ขึ้นสางหลังเอาอันแกบมาใส่แห้งตั้งแต่ขึ้นดีเนาะ เอาแกบเอาขี้หมูขี้งัวน่ะโอ้ยขึ้นดีคักพี่น้องเอเล่เล่แล้วหวานเฮาลวกกินกับหวานคั่นสมกับกรอบ
แป้นถ้าไทยเอิ้นผักหยังผักกระดาน
ผักอันกุ้ยช่ายโอ้ยไปหาว่าผักกระดานเพิ่นว่าจะมันเว้าตลกเนาะ
ไทยเอิ้นเขาเอิ้นกระดานเนาะแป้นเนี่ย
อันแล้วผู้ใดอยากได้กระทักมาเด้อพี่น้องเด้อเทนบอกกันลูกสะใภ้แล้วส่งให้ของคุณยายดีนี่แหละพูดอะพูดอะ ยาวไปฮอดพุ่นน่ะพี่น้องอยากได้หลายปานใดก็เอามาโหลดสั่งมาโหลด คันเอาฮอด4 โล 5 โลก็เพิ่นก็สิ จัดส่งให้อยู่ดอก2 โล 3 โลจังสิ เบิ่งบักฮุงเล่าเป็นก้อนอยู่พุ่นน่ะพี่น้องมันบ่ คือยังหน่วยเฮิมก็มียายเกี่ยวคือบ่เอาไปบ่มกินนกบ่กินนี่จากเจ้าตินั่น บักฮุงฮอลแลนด์เจ้านั่น
ซับจับปะ
นั่นตัว มันเนื้อแน่นคือหยังนี่หวานตัวนั้นมันบักฮุงตำได้บักฮุงกินสุก นี่ล่ะป้าเขาป้าน้ำแล้วลูกชายแล้วเฮ็ด โคกหนองนาพูนก็เจ้าเฮ็ดพูนก็เจ้ากำลังสิปลูกกล้วยปลูกนี่หยังไว้พุ่น ทางพุ่นพี่น้อง เขาสิเอาท่อลงมาใส่น้ำเฮ็ดน้ำประปากักไว้แต่หดน้ำหนาแล้ง เพราะว่าในสานี่เขาก็เลี้ยงปลานี่นะ ในกระชังนั่นก็เป็นปลานิ่นเนี่ยลูกปลานิ่นพี่น้อง ในกระชังพุ่น เป็นไรนะสวนผสมเล่าหลาของคุณยายเนี่ย ผักบุ้งผักบิ่งผู้ใดอยากพัดก็ลงเก็บเอายอดเอเล่ ข้าวเดียวบ่อึดอยู่อึดกินดอกกล้วยอ้อยซอยปีบักทุ่งบักท่านบักท่านสามรถเล่าบุญพี่น้องพุ่น ป้าบักท่านสามรถเล่าทางพุ่น แซ่บแซ่บตะวันบ่มลูกชายเราบ่มีเวลามาบำรุงมันต้อง ฉีดฮอร์โมนให้มันต้องอันให้ปุ๋ยหวานมันจังเสียแต่มันก็หวานอยู่ล่ะเนาะยายแต่มันหังเป็นแมงเนาะ
มันแม่ง
มันหังอยากเป็นแมงอ่ะล่ะเพราะว่าเฮาบ่ได้ฉีดยาฉีดฮอร์โมน
ลูกมันหลาย
เขาบ่มีเวลา เขาบ่มีเวลามาบำรุงมาอันนั่นให้เราเพราะว่าเขาก็ยากน้ำเฮ็ดอันนั้น
สวนยางเขา
เฮ็ดสวนยาง เขาไปกรีดยางต่อพี่น้อง ป่าเขาป่าน้ำอุดมสมบูรณ์คืออย่างในหน้าเล่าก็ได้กล้วยยังเสียแก่แล้วก็ตัดไปขายตลาดนัดวันอาทิตย์พุ่นละ ดีละ5 บาท 10 บาท
ขายถูก
20 บาทไปสันดัว
เขาเห็นเองขายถูก
มันเขาเฮ็ดเองของจากหัวจากสวนเขาก็ขายถูกแล้ววะ
ขายถูกกันวิละ10 บาทวิละ15 บาทเขาขาย20 บาทแล้วบอก
โอ้ตลาด20 25 30ผุนตัวยายแต่ว่าเขาก็มันก็งามละวะของเขาตลาดเนาะ
เออตัวนี้ 30
เขาอ่อนบำรุงเอาเนาะ เราแย่บนกันนี่ได้ผักขาแล้วนี่ ได้ผักขาแล้วเสียวไปซ้ำเสียวล่องไปซ้ำเบิงหามันติด ปลูกไว้น้ำหัวน้ำสวนมันน่ะได้เราสองต้นแล้วละยาย ก็ได้กิน ใบกินยอดมันแกงเส้นนั่นเส้นนี่ไป กินกระตำหุ้งกระแซบเด้ เจ้าน้อยก็จิเข้าบ้านต้นแอดลมตกแล้วพี่น้อง ตะกี้ยายบนกับขั้นแรงๆก็มาเล่นน้ำเน่าดีโพดดอกแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันบ่ว่างจากเทีย นางซานก็ว่ามันคือบ่ไปหน้าน้ำกูแน่บ่หาไปหากูแน่เพิ่นบ่ งัวก็ออกลูกมันนั่นก็ ไปเอาฝุ่นไปพ่อเขางัวเขาออกลูกพอดีตัวยาย งัวอีสาน พี่น้องสอนบ่สอนผักแป้นแล้วบ่ หนาลื่นตื่นอยู่
เพราะว่ามันคนมันใส่บ่ได้นะ
ผู้ใดอยากได้กับผู้ใดอยากได้พันธุ์ไปปลูกอะ ทักมาเด้อพี่น้องเด้อ ทักมา ปุละโล2 โลก็ทักมาให้ที่อยู่มาเดี๋ยวยายบนจิบอกให้ลูกสะใภ้แล้วส่งให้ มันงามคักอีหลีเดิ อันนี้แล้วเอาผักหอมแบงผักหอมแบงที่ยายมาลงไหมนี่ ผักหอมแบงแล้วหอมแบงกับแพงแพงเลยพี่น้อง
ของแม่มันแพงมันพ่อเด่น
เบิ่งในหนาลื่นตื่นอยู่งามแฮงงามคักพี่น้องเอ้ย ปันดงหญ้าเหี่ยวหมูปันป้าหญ้าเหี่ยวหมูว่ะ คักอีหลี เพิ่งเอาบักฮวงย้ายไป ตำจังหน่วยกันอ้าวไปถอดเกิบติ่มสารย้ายนี่ก็ได้ย้ายบนนี่ก็ได้ เอาบักฮวงไปตำกัน เบิ่งพี่น้องบักฮวงก็เป็นก้อนเป็นโงนอยู่ หน่วยพอตำน่ะ เอาซ้ำนั่นแหละพี่น้องที่บนพาเข้าบ้านก้อนบาทนี่